โอมชานติ วันนี้วันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การแสวงบุญหรือสถานที่แสวงบุญที่แท้จริงของลูกคือแผ่นดินแห่งความสงบและแผ่นดินแห่งความสุข ผู้นำทางทางจิตวิญญาณได้มาที่จะพาลูกไปสู่ การแสวงบุญที่แท้จริงให้จดจำบ้านและอาณาจักรของลูก คำถามของเมอรีในวันนี้ความพยายามของลูกๆอันใดพ่อนั้นรู้ แล้ววิธีการอะไรที่พ่อได้แสดงให้ลูกเห็นเพื่อที่จะทำให้ลูกเป็นอิสระจากการเพียรพยายามนั้น คำตอบพ่อรู้ว่าลูกๆนั้นได้เล่ร่อนไปทั่วจากประตูหนึ่งสู่ประตูหนึ่ง และสาะแสวงหามาอย่างมากมายถึงครึ่งวงจรในหนทางของการกราบไหว้บูชา แม้น หลังจากเพียรพยายามอย่างมากมายแล้ว ลูกนั้นก็มีความ สุขหรือการบรรลุผลชั่วคราวเท่านั้น ลูกได้ติดกับอยู่ในป่าอย่างสิ้นดี กิเลสนั้นเป็นเหมือนกับโจร ที่ปล้นลูก พ่อเดี๋ยวนี้ได้บอกลูกถึงหนทางที่เป็นอิสระจากการเพียรพยายาม ลูกๆเพียงแต่จดจำพ่อ ให้มีการมั่นหมายที่แท้จริงอยู่กับพ่อผู้เดียวเท่านั้น อยู่ในการมั่นหมายอันไม่มีขีดจำกัดนี้เป็นความเพลิดเพลิน และเพื่อที่จะปลอดภัยจาก โจร อันใหญ่ยิ่งของสำนึกล่างให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณและละวางจากร่างกายของลูก หมอ โจรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือสำนึกล่าง และบาบาก็รู้นะฮะว่าจะช่วยเราอย่างไร เรานั้นจะต้องจดจำพ่อ สาระของคุณธรรม ในเมอรีในวันนี้ จงรักษาสติปัญญาของลูกนั้นให้เต็มไปด้วยความรู้ตลอดเวลาแทนที่จะขอพรหรือความเมตตาจากพ่อให้ใส่ใจอย่างเต็มที่ที่จะศึกษาและมีความเมตตาต่อตัวลูกเองจุดที่สองให้รับใช้คนที่ไม่มีความสุขทำให้เขานั้นมาเป็นนายของแผ่นดินแห่งความสุข จงมาเป็นผู้ที่มีค่าและทำงานรับใช้เป็นประโยชน์ที่แม้แต่พ่อก็อุทิศตัวท่านเองให้กับลูก พรของบับดาราสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นคามาโยคีผู้ที่ได้รับความสำเร็จในทุกงาน ด้วย การเพ่งรวมและความมั่นคงในจิตใจและสติปัญญาของลูกซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นคามาโยคีผู้ที่ได้รับความสำเร็จในทุกงานด้วยการเพ่งรวมและความมั่นคงในจิตใจและสติปัญญาของลูก ผู้คนในโลกคิดว่ากรรมนั้นเป็นทุกสิ่งแต่บัพดาดาพูดว่ากรรมนั้นไม่ได้แยกกันกรรมและก็โยคะทั้งสองอยู่ด้วยกัน คามาโยคีเช่นนั้นจะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดายในทุกงานทุกชนิด ไม่ว่ามันจะเป็นการกระทำทางกายหรือจิตวิญญาณก็ตาม เมื่อมีโยคะอยู่กับการกระทำแล้วมันก็หมายความว่ามีการเพ่งรวมและความมั่นคงของจิตใจและสติปัญญา และดังนั้นความสำเร็จก็ถูกกำหนดไว้กับสิ่งนั้น คามาดวโยคีหรือดวงญาณคามาโยคีจะได้รับการช่วยเหลือของพ่อโดยอัตโนมัติ คติพจน์เพื่อที่จะให้ตอบแทนต่อความรักของพ่อ จงเป็นอิสระจากแรงดึงดูดและจงมาเป็นมันมนาบาปอยู่ภายใน ซ้ำเพื่อที่จะให้การตอบแทนต่อความรักของพ่อจงเป็นอิสระจากแรงดึงดูดต่างๆและจงเป็นมันมานบาปอยู่ภายใน อัฏฐะโอมชานติ